สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้านนะครับ วันนี้จะพามาดู นี่การตกแต่งด้วยผนังแบบระแนงนะ ด้วย texture แบบว่าเป็น random นิดนึง แล้วมีไฟดาวไลท์ลงมานะครับ จุดที่1นะครับ แล้วก็จุดที่2นะครับ จะพาไปดู อีกนิดนึงนะครับ ตรงเนี้ยยังไม่เสร็จนะยังไม่ได้ต่อไฟเข้าเป็นไฟเส้นนะ เป็นไฟหลืบส่วนตรงนี้นะครับ จริงๆ ตรงนี้มีนะมี แล้วเดี๋ยวดูตรงนี้นะไฟที่บันไดนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับสวยงามเห็นไหมครับ เดี๋ยวดูอีกจุดหนึ่งข้างบนนะ อันนี้เป็นคลิปสั้นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูคลิปยาวอีกทีจะอธิบายละเอียดเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะ อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะขอบอกเลยว่าเนี่ยดีไซน์ของผมเองเลยนะ เห็นครับมีไฟออกมาแบบนี้นะครับ สวยงามมากเห็นไหมครับ เอาละเดี๋ยวไปดูจุดอื่นนะครับ จุดอื่นถ้ามองจากข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นยังไง มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ